คือหม้อแปลงเนี่ย เราแยกอย่างนี้ฮะเป็นหม้อแปลงทางด้านระบบจำหน่าย คือดูง่ายๆคือว่าติดตามเสาไฟฟ้าติดตามใกล้ๆตึกพวกนี้เนี่ยหม้อแปลงระบบจำหน่าย <coughs> หม้อแปลงกำลังก็คือเป็นลูกใหญ่ๆที่เห็นตามสถานีไฟฟ้าใหญ่ๆตัวหนึ่งแบบเป็นรถสิบล้ออย่างนั้นเรียกหม้อแปลงกำลัง
ครับ
เราเอง เราทำเน้นธุรกิจหม้อแปลงครับว่าทางด้านระบบจำหน่ายนะครับเป็นสัดส่วนธุรกิจเราประมาณเก้าสิบ ปีที่แล้ว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเถอะ ปีนี้เนี่ยเราเริ่ม
อืม
ขยายมาทางด้านหม้อแปลงทางด้านกำลังแต่เป็นหม้อแปลงกำลังขนาดเล็ก
อืม
เพราะเรามองว่า <coughs> หม้อแปลงกำลังขนาดขนาดใหญ่ ลูกค้าจะต้องเป็นผู้ผลิตไฟรายใหญ่ๆเรามาวิเคราะห์ดูว่าตลาดตรงนี้เนี่ยมันโตยาก
ใช่ อืม
คือถ้ามองประเทศไทยนะครับ เนื่องจากตอนนี้โรงไฟฟ้าเนี่ยเกิดขึ้นยากมาก ร้อยเมกเนี่ย <coughs> เกิดขึ้นยากมาก
อ่า
ส่วนใหญ่เป็นพวกทางเลือกมากกว่า
<laughs> ครับ
เก้าเมกแปดเมกสิบเมกสี่เมกห้าเมกพวกนี้เนี่ยเราเลยคิดว่าเราเน้น
อืม
segment นี้ดีกว่าไม่ต้องไป
อืม
ไปขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านั้นนะ
ครับ
ถามว่าเอ๊ะแล้วคู่แข่งล่ะหมายถึงหม้อแปลงกำลังนะฮะอีกด้านหนึ่งเรามองว่าปัจจุบันเนี่ยผู้ผลิตหม้อแปลงกำลังเนี่ยมีอยู่แล้วสามรายหลักๆสามรายหลักนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็มีหลายเจ้าพยายามที่จะขยายไปสู่ธุรกิจอย่างนั้น นะฮะ
อืม
เป็นบริษัทอยู่นอกตลาดเขาพยายามจะไป นะซึ่งก็ทราบมาว่า สิ่งที่เขาพยายามเนี่ยเนื่องจากหม้อแปลงกำลังเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีเขาเรียกว่าเทคโนโลยี owner backup
ครับ
ต้องไปซื้อเทคโนโลยีมาว่างั้นเถอะ
อืม อืม
ถ้าไม่ซื้อเนี่ยมันจะไม่มีความน่าเชื่อถือ
อ๋อ
คนก็จะไม่ใช้โดยเฉพาะภาครัฐ
ครับ
นักลงทุนใหญ่ๆถึงใช้หม้อแปลงพวกนี้ ซึ่งมีน้อยรายเพราะการทำตลาดจะยากมาก
อืมฮึ
คือมีสามรายผมคิดว่ามันเยอะพอแล้ว นะก็เลยคิดว่าเราไม่เข้าไปตรงนั้นดีกว่า
อืม
เรามาเน้นเอกชนรายไม่ใหญ่ดีกว่านั่นคือที่เราทำ
อ๋อเอกชนรายไม่ใหญ่ใครที่จะเป็นผู้ซื้อพวกหม้อแปลงพวกนี้อุตสาหกรรมไหนยังไงฮะ
พลัง พลังงานทางเลือกนะฮะอย่างเช่นอย่างโรงสีเนี่ย
ครับ
เวลาจะมาทำโรงไฟฟ้าขนาดเล็กๆใช้ในในในอุตสาหกรรมเขาเราส่วนที่เหลือขายให้การไฟฟ้าเนี่ยพวกนี้ก็จะทำตัวไม่ใหญ่
อุตสาหกรรมของเขา ครับ
ห้าเมกสิบเมกอย่างเก่งก็สิบสองเมก
อืม อืม
ที่เห็นเยอะๆนะฮะ
ครับ
ก็อยู่ไซส์ประมาณแค่นี้อ่ะ
อืม
พอมากกว่านี้ก็ไม่ได้ เชื้อเพลิงก็ไม่พอ
ครับ
เราก็มองว่าทางนี้เราเล่นทางนี้ดีกว่าเพราะว่า ถ้าเราจับตลาดกลุ่มนี้ในหนึ่ง ผมเชื่อว่ามันจะเยอะขึ้น เนื่องจากโรงไฟฟ้าใหญ่ขึ้นไม่ได้
ครับ
ปริมาณการใช้ไฟมันขึ้นทุกวัน
อืมอืม
คนต้องการใช้ไฟมากขึ้นทุกวัน แล้วมันจะเป็นทางเลือกยังไง
อ๋อ
มันก็คือต้องมาหาไซส์โรงไฟฟ้าขนาดเล็กนะ
อืมอืมอืม
พอพอพลังงานตรงนี้เนี่ยนะทั้งเรื่องของแก๊สน้ำมันมันขึ้น ราคาพลังงานขึ้นนะฮะผมเชื่อว่ามันก็สร้างแรงจูงใจ ให้คนที่ใช้ไฟเยอะอยู่แล้วเนี่ยหันมาทำเรื่องของพลังงานทางเลือกเยอะขึ้น อาจจะเป็นพลังงานลม
อืม
พลังงานโซล่าซึ่งอนาคตมันคิดว่ามันต้องมา
ครับ เราเพิ่มทุน
อืม ครับ
จาก ร้อยห้าสิบ ล้าน
หุ้น
เป็น
ครับ
สองร้อย ล้าน
หุ้น
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราจะได้เงิน ไอ พี โอ บอกราคามาเรียบร้อยแล้ว ก็คือสอง
เรียบร้อยแล้วสองบาท
สอง บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้เงินมา หนึ่งร้อยล้านบาท
หนึ่งร้อยล้านครับ
เอาไปใช้ทำอะไรบ้างฮะ
ส่วนหนึ่งคือคือเราไปทำเรื่องของเอ่อเรียกว่าขยายธุรกิจทางด้านบริการ
ครับ
คือลักษณะธุรกิจบริการเนี่ยของหม้อแปลงจะแตกต่าง ตรงที่ว่า <coughs> หม้อแปลงลูกหนึ่งเนี่ยมันหนักเป็นพันกิโล
อ่า
นะมันต้องใช้พื้นที่ในการวาง
ครับ
นะเราคิดว่าธุรกิจบริการเนี่ยถ้าเรามีหม้อแปลงสำรองให้ลูกค้า ถ้าเกิดไฟดับมีปัญหาหม้อแปลงเราบอกเรามีหม้อแปลงเปลี่ยนให้
อืม
ลูกค้าต้องสนใจเราแน่ๆประการที่สองเรามองว่า
อืม
เรา <coughs> ต้องการพื้นที่เก็บเอ่อเอ่ออะไหล่บางอย่าง เช่นพวกน้ำมัน ที่ต้องเปลี่ยนถ่าย
อือฮึ
แล้วก็เนื่องจากเราต้องการจะรักษามาตรฐานของเรา คือระบบ ไอ เอส โอ หมื่นสี่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
ระบบการจัดเก็บมันต้องพิเศษ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเช่าสถานที่เนี่ยมันจะเกิดความยุ่งยากในการดำเนินการตรงนี้มาก <coughs> เราเลยตัดสินใจลงทุนสร้างเรียกว่าสำนักงาน
อืม
ชื่อบอกว่าสำนักงาน
ครับ
แต่จริงๆเนี่ยมันมีทั้งสำนักงานแล้วก็ธุรกิจงานบริการอยู่ตรงนั้นด้วย
ครับ
นั้นเป้าหมายจริงๆเราต้องการรักษางานบริการเพื่อการขยายไปนะฮะ
อืม
เราจึงเอาเงินส่วนหนึ่งก็คือประมาณ สี่สิบ ล้าน สามสิบห้า ล้านถึง สี่สิบ ล้านประมาณน่าจะอยู่ประมาณ สามสิบห้านะ
ครับ
บวกลบนะฮะลงทุนสร้างอาคารสำนักงานใหม่
ครับ
<coughs> ขึ้นซึ่งจะเสร็จประมาณปลายปีนี้นะฮะ
อืม
แล้วก็เงินส่วนที่เหลือเนี่ยเราใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการเติบโตของธุรกิจอย่างที่เรียนเมื่อก่อนหน้านี้ว่าปีนี้เราคาดว่าเราน่าจะโตได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการเติบโตตรงนี้เนี่ยแน่นอนเงินทุนหมุนเวียนสิ่งสำคัญมากนะ
อ๋อ
มันจะช่วยลดต้นทุนทางด้านดอกเบี้ยที่เราใช้แบงก์อยู่
ครับ แทนที่จะไปกู้ก็เอาทุนเนี่ยแหละ
ครับใช่ใช่ครับ
เท่าที่ดูแล้ว ครับ
ฮะเราก็มองว่าตรงนี้เนี่ยเพื่อเราเติบโตปุ๊บเนี่ยจะมีการสะสมทุนขึ้น
ครับ
ถัดไปในปีถัดไปนะเราก็มองว่าส่วนตรงนั้นเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยเราต้องมองถึงเรื่องของการ
อือฮึ
ประสิทธิภาพในเรื่องรายการผลิต เพราะเราต้องเตรียมตัวสู่ เอ อี ซี
ครับ
หนึ่งด้านการตลาดต้องเตรียมทีมงานให้พร้อมนะ
อืม
สองเรื่องผลิตภัณฑ์เราต้องชัดเจนว่าเรายังคงเน้นเรื่องคุณภาพผลิตภัณฑ์อยู่เหมือนเดิมนะ
ครับผม
สามต้นทุนต้องเหมาะสม
อืม
ต้นทุนจะเหมาะสมได้เนี่ยเราต้องกลับมาดูว่า ลายผลิตที่เราเราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย บางลายมันสิบปีละบางลายมัน ห้าหก ปีละต้องมาดูใหม่ ลายตรงนี้เนี่ย จะเปลี่ยนยังไงเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย ยังอย่างเราทำอยู่เราพัน เขาเรียกพันคอยนะพันขดลวดนะ
ครับ
ในชีนที่เรามีอยู่สมัยสิบปีก่อนมันทันสมัย
<chuckles>
ไวมาก
ครับ
นะมันพันทีละทีละม้วนทีละม้วนนะ ปัจจุบันเนี่ยยุโรปเนี่ย มันพันทีละสองแล้ว
<laughs> เพราะเพราะฉะนั้นเราต้องตามให้เขา
เห็นไหม
เขาให้ทัน
ใช่เราต้องเปลี่ยนแล้วเราต้องมองว่าเฮ้ยตรงนี้ประสิทธิประสิทธิภาพมันไปคนละอย่างแล้วมันไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบ
ครับ อืม
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อืม
จากหนึ่ง หนึ่งม้วนเป็นสองม้วนเนี่ยมันเพิ่มเท่าตัวเลย
ครับ ครับ
นะเรายังไปถามเขาเลยมีสามไหม
<laughs> จะเอาล้ำหน้าเขาด้วยนะ
จะถามเขาผู้ผลิตนะครับเราเลยมองว่า
<chuckles> ครับผม
หลังจากนี้ไปเนี่ยเราต้องมาพิจารณาแล้วแหละว่าเราจะต้องปรับตัวเอง ให้สู้กับ เอ อี ซี ได้
ครับ
ตลาดต้องเข้มแข็ง
อืม
สองผลิตภัณฑ์ต้องเน้นคุณภาพที่เข้มแข็งเหมือนเดิม
ครับ
สามต้องเน้นเรื่องของต้นทุนที่เหมาะสม
อืม
ครับ
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เรามอง
นั่นคือสิ่งที่เรามองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าถามถึงการเติบโตที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยในส่วนของการเพิ่มทุนเนี่ยมันจะช่วยให้การเติบโตของเราอ่ะปีต่อๆไปมันเป็นไปได้อย่างมากขึ้นด้วยหรือเปล่า
ครับ ครับ ช่วยช่วยได้เยอะเพราะว่าหนึ่ง หนึ่งก็คือเงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินทุนหมุนเวียนปุ๊บเนี่ย หมายถึงว่าภาระดอกเบี้ยเราลดลง
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะในขณะที่เงินกู้ระยะยาวเราน้อย
อืม
นะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่า step ถัดไปเนี่ยเราดูจังหวะอยู่ถ้าเราจะทำอย่างที่เราว่าหนึ่งตลาดผลิตภัณฑ์แล้วก็ต้นทุนที่เหมาะสมเนี่ยการลงทุนตรงนี้เราต้องระมัดระวังให้ดีว่า เราลงทุนแล้วเนี่ยมันจะต้องได้ตามเป้าว่าต้นทุนมันลดลงอย่างไรมันเหมาะสมยังไงซึ่งมันต้องใช้เงินก้อนหนึ่ง เรามองว่าถ้า
อืม
ธุรกิจปัจจุบันเนี่ยมันโตได้นะเงินทุนหมุนเวียนมันไหลเวียนดีต้นทุนดอกเบี้ยต่ำลงนะครับความน่าเชื่อถือจากสถาบันการเงินก็จะเยอะขึ้น
อืม อืม ครับ
นะความน่าเชื่อถือจากลูกค้าก็มีมากขึ้น
ครับ
เราจะลงทุนเรื่องของเครื่องจักรลายผลิตใหม่คงไม่ยากแล้ว
อือฮึ
นะแล้วทุกวันนี้มีทางเลือกเยอะ
ครับ
พอเราเข้าตลาดระบบเราเชื่อถือได้ระบบบัญชีการเงินรายงานทางการเงินเราเชื่อถือได้สถาบันการเงินก็แน่นอนให้ความน่าเชื่อถืออยู่แล้วครับ
อืม ครับ ผมถามนิดนึงเมื่อกี้เท่าที่ฟังดูเนี่ยเหมือนจะเป็นการลดเอ่อต้นทุนแล้วก็เพิ่มกับเอ่อประสิทธิภาพในการผลิตใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยณล่าสุดเนี่ย
ครับ
margin เราอยู่ประมาณสักเท่าไหร่แล้วโอกาสที่จะขยายมันเราตั้งเป้าไว้ยังไงฮะ
อุตสาหกรรมนี้มันจะค่อนข้างจะ แตกต่างกันนะฮะ เอาเป็นว่าส่วนใหญ่ก็แล้วกัน คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยกำไรเบื้องต้นเนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยอยู่แถวๆนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ขึ้นอยู่กับองค์กรไหนจะบริหารจัดการได้ดีนะครับ
ครับผม
เราก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละ
อืม
นะถามว่ามีคน <coughs> ต่ำกว่านี้ไหมมี
ครับ
ก็อยู่ยากนะเป็นบริษัทนอกตลาดนะถามว่ามีคนที่มีมากกว่าตรงนี้ไหม
<chuckles>
<coughs> ก็มี แต่ <coughs> มันก็ต้องไปดูอีกว่าไอ้ตรงนั้นมันคืออะไร
อือฮึ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปดูของเขานะว่าเขาคืออะไรนะแต่แต่คือตัวเราเองเราคิดว่าเราเฉลี่ยแถวนี้เนี่ยเรารักษาแนวนี้มาตลอด
ครับ ครับ
รักษาระดับนี้มาตลอด
แล้ว แล้วเราจะ
อืม
เพิ่มประสิทธิภาพแล้วมันจะเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่า
ผมคิดว่า
หรือจะยังคงอยู่
สิ่งที่
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้อยู่เหรอ
ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย <coughs> ถ้ามองเนี่ย <coughs> มันน่าจะช่วยได้เยอะ
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องไปมองอีกว่าตลาดคืออะไร สมมุติเฉยๆสมมุติ
อ๋อ อาจจะขยายปริมาณให้มันมากขึ้น
ใช่สมมุติว่าอย่างรถยนต์ยกตัวอย่างนะฮะ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยมาขายรถยนต์รถเก๋งเมืองไทยนะฮะเครื่องเอ่อผมจำได้ว่า Honda Honda ที่มาขายตัวเล็กๆอ่ะ
ครับ
ไอ้ <coughs> คันเล็กเข้ามาเนี่ย City อ่ะ
อ่า
เอาเครื่องยนต์พันร้อยพันสามมาเนี่ยลูกค้าผู้บริโภคเมืองไทยไม่ไม่ไม่ตอบรับโตโยต้า
อืม
<coughs> เปิดตัว Vios เครื่องพันห้า
ครับ
ขายดี
อืม
Honda ก็ต้องมาปรับเปลี่ยนเป็นเครื่องพันห้านึกออกใช่ไหมฮะแต่พอผ่านไปปุ๊บเนี่ยถามว่านิสสันอีโคคาร์เครื่องพันสองพันสามอย่างเงี้ยกับขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
อืม ครับ อ่า
นะเราก็ต้องมองว่าอนาคตเนี่ยถึงบอกว่าเราไม่ใช่มองแค่ว่าอยากขายอะไร เรามองตลาดก่อน ตลาดเป็นยังไงนะครับเรามองว่าตลาดเนี่ยเป็นไปได้สูงมากที่ถ้าการกระจายตรงนี้ออกไปเยอะนะหม้อแปลงไซส์เล็กมันจะเยอะ
อืม อืมฮึ ครับ
<coughs> นี่เราดูแล้วหม้อแปลงไซส์เล็กเนี่ย <coughs> ระยะเวลาในการผลิตเนี่ยหม้อแปลงไซส์เล็กเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ย <coughs> ถึงแม้มันจะเล็กแต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันทำให้จำนวนที่ผลิตมันเยอะจริงแต่ถ้ามองเป็นเรื่องของไอ้ตัวเขาเรียก เค วี เอ เนี่ย
ครับ
มันจะได้ไม่เยอะเทียบกับหม้อแปลงลูกใหญ่ๆที่ออกใช่ไหมฮะ
อืม ครับผม
เราก็มองว่าเอ๊ะ <coughs> ถ้าเราทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันไม่น่าจะเหมาะกับรายผลิตแล้วถ้าเราได้ประสิทธิภาพเครื่องเครื่องจักรที่ดีขึ้นเนี่ยเรามาผลิตหม้อไซส์ไม่ใหญ่เพื่อขายในอีก segment หนึ่งเนี่ยมันน่าจะดีกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามองว่าในส่วนถ้าเราใช้เครื่องจักรเดิมผลิตหม้อแปลงลูกเล็ก
อืม อืม ครับ
สมมุติมันอาจจะต้นทุนอาจอยู่ที่กำไรอาจจะอยู่ที่ x เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราเครื่องจักรรายใหม่มาเนี่ยผลิตหม้อแปลงลูกเล็กนะมันอาจจะลงเป็น
อ่า
x ลบห้า x ลบสิบ x ลบสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เรามองจุดนั้นมากกว่าว่าถ้าเราลงทุนตรงนั้นเนี่ยมันต้องตอบสนองคล้ายๆอย่างนี้เราถึงเน้นตลาดผลิตภัณฑ์แล้วก็ประสิทธิภาพต้นทุนต้องเหมาะสม
อืม ครับ